โอ้โห ยอดตกชิบหายเลย แสดงว่าผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ย ดูกันแต่ช่วงเวลาพากย์สินะ ทางนั้นเราจัดให้ รวมคลิปพากย์ล้วนจาก Kaiju Profile กับรายการไคจูย้อมแมว ทางหน่วยแมทนั้นได้มีการจัดการประชุมขึ้น เพื่อที่จะหาเวลาว่างให้ทางหัวหน้าหน่วยนั้นได้หยุดพักทำงานบ้าง และให้หัวหน้าได้กลับบ้านไปหาลูกเมียที่ต่างจังหวัด ทางหัวหน้าหน่วยนั้นก็ได้กลับบ้านมาหาครอบครัว ในช่วงเวลาที่ใกล้กับการสักการะเทพเจ้าของหมู่บ้านพอดี ลูกสาวของหัวหน้าหน่วย จึงได้ชวนสมาชิกในครอบครัว เข้าร่วมเทศกาลสักการะเทพเจ้าด้วย ในหมู่ชาวบ้านที่มาสักการะเทพเจ้านั้น ก็ได้มีเอเลี่ยนโกเทสปลอมตัวปะปนเข้ามาด้วย โดยเอเลี่ยนตัวนี้มีแผนชั่วร้ายที่จะทำลายหน่วยแมทโดยได้แอบลักลอบเข้าไปยังพื้นที่เก็บรูปปั้นเทพเจ้า และทำการยิงลำแสงเปลี่ยนรูปปั้นให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด Kodaigon หลังจากนั้นก็เริ่มอาละวาดทำให้ชาวบ้านที่มาเข้าร่วมเทศกาลสักการะเทพเจ้า ต้องหาทางหนีเอาตัวรอด ซึ่งในจังหวะชุลมุนนั้น เอเลี่ยนโกเทสที่ได้ปลอมตัวเป็นมนุษย์อยู่ ก็ได้อาศัยจังหวะ หลอกเมียและลูกหัวหน้าหน่วย ว่าจะพาไปหลบยังที่ปลอดภัย ก่อนที่จะพาตัวสองแม่ลูกไป กว่าที่หัวหน้าหน่วยจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว เมียและลูกของหัวหน้าหน่วยนั้น ตอนนี้ได้ตกอยู่ในมือของเอเลี่ยนโกเทสแล้ว และเอเลี่ยนโกเทสก็ได้ทำการวิดีโอคอลมาหาหน่วยแมท โดยยื่นเงื่อนไขว่าให้หัวหน้าหน่วยสั่งยุบหน่วยแมทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นจะทำการจัดการเมียและลูก และสั่งสัตว์ประหลาดโจมตีหมู่บ้านด้วย ทำให้ชาวบ้านเกิดความไม่พอใจ ต้องการให้ยุบหน่วยแมท และให้สมาชิกออกไปจากหมู่บ้านซะ ทำให้เกิดความยากลำบากในการตัดสินใจของหัวหน้าหน่วยมากขึ้นไปอีก เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งแล้ว เอเลี่ยนโกเทสยังไม่เห็นความคืบหน้าในการยุบหน่วยแมท จึงตัดสินใจสั่งสัตว์ประหลาดออกโจมตี ทั้งที่ยังไม่ครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่ได้ตกลงกันไว้ ทำให้หัวหน้าหน่วยแมทตัดสินใจยอมสละลูกเมียของตัวเอง และนำกำลังเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อปกป้องหมู่บ้าน แม้จะโดนชาวบ้านก่นด่าว่าเป็นสาเหตุที่นำความซวยมายังหมู่บ้านก็ตาม ทางด้านโกนั้นก็ได้มาพบกับสองตายาย ที่กำลังอ้อนวอนให้เทพเจ้าสงบลงอยู่ริมแม่น้ำ เมื่อทำการสอบถามก็ได้รู้ว่าสัตว์ประหลาดที่กำลังอาละวาดอยู่นี้ มีรูปร่างเหมือนกับรูปปั้นเทพเจ้าที่อยู่ในศาลเจ้า จึงทำให้โกได้เบาะแสว่าเอเลี่ยนโกเทสนั้นอาจจะจับเมียและลูกของหัวหน้าหน่วยไว้ที่ศาลเจ้าก็ได้ โกจึงได้รีบบุกไปที่ศาลเจ้า และพอเจอตัวเอเลี่ยนโกเทสก็ได้แปลงร่างและเข้าทำการต่อสู้กัน โดยโกนั้นก็ได้เน้นเป้าหมายในการกำจัดเอเลี่ยนโกเทสมากกว่า kaiju ที่กำลังอาละวาดเพื่อต้องการทำลายตัวควบคุม kaiju ให้ได้เสียก่อน ซึ่งเอเลี่ยนโกเทสก็ได้รู้ในจุดนั้น จึงพยายามหลบเลี่ยงการปะทะ และให้สัตว์ประหลาด Kodaigon ทำหน้าที่ต่อสู้แทน โดยที่ตัวเองจะทำการสนับสนุน ซึ่งตัว Kodaigon เองนั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่มาก ทำให้อุลตร้าแมนแจ็คต้องรับมือศึกสองทางอย่างยากลำบาก และการโจมตีต่างๆก็ไปไม่ถึงตัวเอเลี่ยนโกเทส เพราะมันเอาแต่ใช้ Kodaigon เป็นโล่กำบัง แต่ก็ได้หน่วยแมท ที่ทำการช่วยระดมโจมตีอย่างหนัก จนทำให้เอเลี่ยนโกเทสและ Kodaigon นั้นแยกตัวออกมาจากกันจนได้ อุลตร้าแมนแจ็คที่อาศัยจังหวะนั้น จึงได้ใช้อุลตร้าเบสเลตเข้าทำการปิดฉากเอเลี่ยนโกเทสและเอาชนะมันไปได้ในที่สุด ส่วนทาง Kodaigon นั้น หลังจากที่เอเลี่ยนโกเทสถูกทำลาย ก็ได้เกิดการระเบิดและคืนร่างเป็นรูปปั้นในศาลเจ้าดังเดิม ซึ่งโกนั้นก็ได้นำรูปปั้นชิ้นนี้กลับมาคืนไว้ในศาลเจ้า เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำการบูชากันต่อไป เป็นการจบการพักร้อนของหัวหน้าหน่วยที่แสนวุ่นวาย เปิดมาฉากแรกก็จะเจอกับเด็กๆกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นรถไฟเหาะอยู่ ซึ่งรถไฟเหาะนี้มีลักษณะเป็นไดโนเสาร์สเตโกซอรัส และมีชื่อเครื่องเล่นว่าไดโนโคสเตอร์ จากกลุ่มเพื่อนสามคนที่มาเล่นเครื่องเล่น น้องเสื้อส้มเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์มากๆ แล้วก็ได้แพร่มโชว์ภูมิ อธิบายถึงไดโนเสาร์สเตโกซอรัสที่เป็นต้นแบบของเครื่องเล่นให้กับเพื่อนๆฟัง จนเพื่อนผู้หญิงเซ็ง บอกวู้จะรู้ไปทำไมเรื่องพวกนี้ เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า แถมไอ้เครื่องเล่นเนี่ยมันกำลังจะปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย รู้เปล่า จนน้องเสื้อส้มเนี่ยจ๋อยไปเลย เพราะเครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นโปรดที่ชอบมาเล่นอยู่ทุกอาทิตย์ จนน้องเสื้อส้มเนี่ยถึงกับเอาไปฝันเลยว่าเครื่องเล่นไดโนเสาร์ของตัวเองเนี่ยกำลังหายไป เพื่อนๆที่เห็นดังนั้นแล้วจึงไม่อยากให้เพื่อนที่ชอบไดโนเสาร์เนี่ยเศร้าใจ ก็เลยจะวางแผนสร้างข่าวลือขึ้นมา เพื่อที่ทำให้เครื่องเล่นได้รับความนิยมอีกครั้ง หลังจากที่ได้ประชุมหารือทำการสร้างแผนการขึ้นมาแล้วนั้น ก็ได้แผนที่จะขโมยซากฟอสซิลในห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน ไปทำการฝังดินเพื่อให้มีข่าวขุดค้นพบ และเครื่องเล่นไดโนเสาร์จะได้รับความนิยมอีกครั้ง จากกระแสการค้นพบซากฟอสซิล โดยน้องผู้หญิงเนี่ยก็ทำการสั่งการเลยให้เพื่อนเบทั้งสองตัวเนี่ยเอาฟอสซิลไปฝัง แต่สิ่งที่เด็กๆไม่รู้เนี่ยคือบริเวณที่เอาไปฝังอ่ะมันเสือกมีสสารมืดอยู่ ทำให้สิ่งที่เอาไปฝังเนี่ยสามารถเกิดการแปรสภาพและกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้ และมันก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆ เมื่อตอนกลางคืนมาถึง ท้องฟ้าก็เกิดการแปรปรวนวิปริตทันใด แล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาในจุดที่เอาฟอสซิลไปฝัง ทำให้หน่วยพิทักษ์โลกหัวไก่เนี่ยจับสัญญาณความชิบหายได้แล้วว่าต้องมีอะไรบรรลัยเกิดขึ้นแน่นอน จากตัวอย่างที่ทำการสำรวจพื้นที่เนี่ยก็พบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์สามสายพันธุ์ ก็คือทีเร็กซ์ สเตโกซอรัส และไทรเซราทอปส์และหน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป วันรุ่งขึ้นกลุ่มเพื่อนสามคนก็ได้มาติดตามผลงานของตัวเอง ที่ได้ฝังซากฟอสซิลไว้ แต่ปรากฏว่าจุดที่เกิดการขุดนั้น เป็นคนละบริเวณกับที่ได้ทำการฝังไว้ จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนแผนการ เป็นการสร้างรอยเท้าไดโนเสาร์ปลอมๆ ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสนใจในบริเวณนี้ และมาทำการขุดซากฟอสซิลนั่นเอง ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ผู้หญิงสั่งผู้ชายขุด แต่ขุดไปขุดมาเนี่ย เพื่อนก็ทัก เอ๊ะ อะไรแปลกๆ ใครมาขุดไว้ก่อนแล้ววะ ปรากฏว่ามีรอยเท้าของไดโนเสาร์อยู่ในบริเวณอยู่แล้ว เมื่อทำการสำรวจพื้นที่รอบๆเนี่ย ก็ได้เจอไดโนเสาร์เป็นตัวเลย กำลังแทะต้นไม้อยู่ ไม่ใช่แค่รอยเท้าละเพื่อนผู้ชายก็เลยเสนอเลยว่ามาเซลฟี่กับไดโนเสาร์ดีกว่า จะได้ถ่ายไปอวดลง ติ๊กต็อก น้องผู้หญิงก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเลย ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังถ่ายรูปอยู่นั้น แสงแฟลชจากกล้องได้ทำการเข้าตาสัตว์ประหลาด และทำให้มันเกิดอาการโมโหขึ้น และคลุ้มคลั่งจะเดินเข้ามาเหยียบทุกคน ซึ่งน้องผู้หญิงเนี่ยก็ได้ทำการไปแอบอยู่หลังรถ แล้วก็ปล่อยให้น้องผู้ชายสองคนเนี่ย ถูกสัตว์ประหลาดเหยียบตายไป อะล้อเล่น จริงๆแล้วน้องผู้ชายสองคนเนี่ยหลบอยู่ระหว่างขาสัตว์ประหลาดได้อย่างฉิวเฉียด ในขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยพิทักษ์โลกก็รู้ตัวแล้วว่ามีสัตว์ประหลาดออกอาละวาด จึงได้ส่งฝูงบินเข้าไปเพื่อที่ทำการกำจัดสัตว์ประหลาด เด็กๆเนี่ยมันก็ดีใจเลยอู้รอดแล้วเว้ยมีคนมาช่วยแล้ว หารู้ไหมหน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยมันได้ติดต่อบอกหัวหน้าว่าเจอเด็กอยู่ในบริเวณต่อสู้หัวหน้าบอกไม่ต้องสนว่ะยิงสัตว์ประหลาดเลยเด็กช่างแม่งมันกองยานก็เลยรัวเลยยิงใส่สัตว์ประหลาดตับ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 ประเด็นคือไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ย มันเพิ่งจะเกิดออกมาจากการรวมซากฟอสซิลยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่เดินไปเดินมา มันก็งงว่ามันยิงกูทำไมวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยขอความเป็นธรรมด้วยเฮ้ยกูบริสุทธิ์เฮ้ยมึงยิงมั่วเลยบัดซบกูยังไม่ทันทำอะไรเลย ไอ้แก๊งสามคนเนี่ยเห็นแล้วมันก็รู้ตัวแล้วว่าชิบหายแล้ว ไอ้หน่วยนี้แม่งกาดมั่วเลยดีกว่าเดี๋ยวแม่งโดนพวกกูอีก เนี่ยเงินภาษีพ่อแม่กูไปจ่ายเนี่ยให้หน่วยงานทำงานทุเรศแบบนี้เหรอวะเนี่ย ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวกูต้องหนีเอาตัวรอดแล้วไอ้น้องเสื้อลายทางเนี่ยมันก็เลย ปีนหนีไปคนเดียวเลยว่ะ บอกเพื่อนว่าลาก่อนพวกมึงเถอะ เจอกันใหม่ชาติหน้ากูไปละแต่ปีนไปแล้วเนี่ยเสือกเจอเนินแลนสไลด์โอเคกลับมาที่เดิมจบ แต่ด้วยแรงตีนของเพื่อนๆเนี่ยที่ทำการถีบส่งน้องเสื้อลาย ทำให้น้องเสื้อลายเนี่ยขึ้นมาจากเนินได้ แล้วก็ไปส่งสัญญาณบอกหน่วยพิทักษ์โลกบอกเฮ้ยกูถ่ายคลิปมึงไว้แล้วนะมึงทำงานอย่างนี้นะกูฟ้องลง ติ๊กต็อก แน่ มึงยิงมั่วเลยนะ ไอ้หน่วยพิทักษ์โลกน่ะมันก็รู้ตัวแล้วว่าเด็กมันมีหลักฐาน ก็เลยจะติดต่อไปหาหัวหน้าว่าจัดการยังไงกับเด็กดีแต่สัตว์ประหลาดเนี่ยไม่ได้ใช้จังหวะนั้นพ่นไฟใส่ยานพอดี ทำให้ยานเกิดความเสียหายแล้วก็ตกแต่เจ้าหน้าที่ที่ขับยานเนี่ยก็รอดมาได้ ก็เลยจะทำการถ่วงเวลาสัตว์ประหลาดไว้ให้ส่วนพวกเด็กๆเนี่ยก็จะให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเป็นคนจัดการ เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเนี่ยมันก็ขับรถมาละอ้ามเอ้ยเจอเด็กๆแล้วว่ะเด็กๆเนี่ยมันก็ดีใจว่ามันรอดแล้วไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่กล้าทำอะไรมันหรอกมันถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่เจ้าหน้าที่เนี่ย ตัดสินใจเหยียบคันเร่งว่ะ แล้วรถก็พุ่งมาอย่างไวเลย ขับรถเสยเด็กไป หมดยกแผงสามคนจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยพิทักษ์โลกไม่ได้ขับรถชนเด็กหรอกแต่จะมาเอาเด็กไปนั่งยางต่างหาก โอเคแม่งไม่ต่างกันเลยเอ้ยไปเลยไปพวกมึงอ่ะขึ้นรถไปให้หมดเลยไม่ขึ้นรถนะมึงโดนแน่ ส่วนในตัวถ่วงเวลาเนี่ยมันก็ถ่วงเวลาไว้นานละ เริ่มโดนโจมตีหนักทนไม่ไหว ก็เลยทำการแปลงร่าง เนออส แล้วก็เข้าไปทำการปลุกปล้ำกับสัตว์ประหลาด ซึ่งหลังจากงัดกันไปสักพักเนี่ย เนออสก็พยายามจะปราบมันด้วยการขึ้นไปขี่แล้วก็ควบสัตว์ประหลาดเป็นม้าเลยแต่สัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็พยศมันไม่ยอมไม่ขี่ว่ะ ก็เลยดีดตัวเนออสออกไปจากหลังตัวเองหน้าทิ่มไปอัดกับบ้านที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่แล้วก็เลยเกิดฉากที่เป็นตำนานก็คือเนออสเนี่ยพยายามจะประกอบบ้านที่ตัวเองทำพังคืนแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จพอโดนสัตว์ประหลาดเนี่ยมางับขาแล้วก็ลากตัวเองออกไปก่อนไม่ว่าเนออสเนี่ยจะทุบจะตบจะต่อยยังไงเนี่ยสัตว์ประหลาดมันก็ไม่ยอมปล่อยขาสักที ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการจิ้มจมูกแม่งซะเลย แล้วก็ได้ผลสัตว์ประหลาดมันยอมปล่อยขาออกมาจริงๆ เพราะว่ามันคันจมูก แล้วก็มาทำการต่อสู้กันต่อ โดยเนออสเนี่ยเลือกที่จะใช้ต้นไม้เป็นอาวุธ แล้วก็เอาไปยัดปากสัตว์ประหลาด พอยัดเสร็จแล้วเนี่ยก็มายืนแอคท่าเท่ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่สามารถทำอะไรสัตว์ประหลาดได้ แล้วก็โดนกระทืบเหมือนเดิม แต่ด้วยแรงใจจากสามทรราชตัวสร้างเรื่องเนี่ยที่ได้ส่งเสียงเชียร์เนออส ทำให้เนออสได้ทำการฮึดและกลับขึ้นมาสู้อีกครั้ง โดยจัดการตีลังกากระโดดเตะสัตว์ประหลาดจนหน้าทิ่ม และปิดฉากด้วยการใช้ลำแสงกำจัดสัตว์ประหลาดไปได้ จนเหลือแต่ซากฟอสซิลที่ปลิวหายไปกับสายลม หลังจากจบเรื่องเนี่ยสามทรราชที่รอดจากการนั่งยางมาได้ ก่อนที่จะรู้ความจริงว่าเครื่องเล่นไม่ได้จะปิดตัว แค่ปิดปรับปรุงให้สภาพมันใหม่ขึ้นเฉยๆ สรุปคือทุกคนเหนื่อยโดยเปล่าประโยชน์เพราะไอ้สามทรราชเนี่ยแหละ จบ โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งบนหุบเขา ได้มีอุกกาบาตสีแดงขนาดใหญ่ลูกหนึ่งตกลงมา ทำให้ชาวบ้านต่างพากันไปรวมตัวเพื่อดูอุกกาบาตนั้น ซึ่งทางหน่วยซูเปอร์กัสเองก็รับทราบถึงความผิดปกตินี้ และได้เข้ามาทำการตรวจสอบด้วย แต่เมื่อไปถึงหมู่บ้าน กลับได้พบกับชาวบ้านที่หลับไหลอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเข้าไปทำการปลุกสอบถาม ชาวบ้านก็ต่างไม่รู้ตัวว่าตัวเองหลับไปตอนไหนและเกิดอะไรขึ้น จึงได้เกิดการประชุมหมู่บ้านขึ้น ซึ่งจากการประชุมนั้นก็ได้เบาะแสว่า ก่อนที่ทุกคนจะหลับไป ชาวบ้านต่างได้ยินเสียงประหลาดที่ไม่ทราบที่มา หน่วยซูเปอร์กัสจึงตกลงที่จะหาต้นตอของเสียงนั้น โดยได้ไปหาชายชราคนหนึ่งที่มีพยานบอกว่าเขาเป็นผู้พบเห็นต้นตอของเสียง ซึ่งชายชราก็ได้เล่าให้ฟังว่าได้พบสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ ที่มันทำการส่งเสียงร้องออกมา แต่ตัวเองเป็นคนหูตึงจึงไม่หลับไป แล้วพอหน่วยซูเปอร์กัสทำการสอบถามว่า และตอนนี้ไอ้สัตว์ประหลาดนั้นมันอยู่ที่ไหน ชายชราก็ได้ชี้ออกไปให้ดู ว่ามันก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ก่อนที่มันจะทำการร้องออกมา จนทำให้ผู้คนในบริเวณนั้นที่ได้ยินเสียงของมัน ได้เกิดอาการหลับไปทั้งหมด หน่วยซูเปอร์กัสจึงต้องกลับไปยังฐาน เพื่อคิดหาแผนการใหม่ที่จะป้องกันเสียงของสัตว์ประหลาด โดยได้มีการคิดค้นหูฟังรุ่นพิเศษ ที่จะทำการแปลงเสียงของสัตว์ประหลาด เพื่อป้องกันผลกระทบจากเสียงที่ทำให้หลับ และทางคนใหญ่คนโตของหน่วยซูเปอร์กัสยังได้แนะนำศาสตราจารย์ ผู้เชี่ยวชาญการสร้างสัมพันธ์กับสัตว์ประหลาด ให้มาร่วมแผนการกับซูเปอร์กัสในครั้งนี้ด้วย เพื่อที่จะดำเนินแผนการไปโดยไม่ให้สัตว์ประหลาดเกิดอาการก้าวร้าว ชื่อด็อกเตอร์มุสตาฟาอาลี โอเค อันนี้คนละอาลี ด้วยแผนการของด็อกเตอร์เนี่ย ก็คือใช้ยานของซูเปอร์กัสขนย้ายเครื่องมือของด็อกเตอร์มาติดตั้งในจุดที่กำหนด และให้สมาชิกซูเปอร์กัสโบกธงสีต่างๆ เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของสัตว์ประหลาด ว่าจะมีความสนใจในธงสีไหนเป็นพิเศษ เหมือนการทดสอบหมามากกว่าทดสอบสัตว์ประหลาด จนกระทั่งถึงธงสีแดง สัตว์ประหลาดก็ได้มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันชอบสีแดง จึงให้อาสึกะติดลูกโป่งสีแดงไว้ท้ายรถ และขับล่อสัตว์ประหลาดออกไปในจุดที่กำหนด เมื่อสัตว์ประหลาดมาถึงจุดที่กำหนดแล้ว กับดักก็เริ่มทำงาน โดยมีปืนใหญ่ยิงกระสุนออกมา เป็นที่ล็อกขาสัตว์ประหลาด เพื่อพันธนาการสัตว์ประหลาดให้อยู่กับที่ จากนั้นก็จะมีทีมงานนำหน้ากากยาสลบ มาติดตั้งที่สัตว์ประหลาด แต่ก็เกิดความผิดพลาดขึ้น เนื่องจากในขณะที่ติดตั้งนั้น สัตว์ประหลาดได้ทำการกินหน้ากากเข้าไปเลยทั้งอัน แทนที่จะเป็นการสวมเข้าไป จากนั้นสัตว์ประหลาดก็ทำการร้องออกมาอย่างดัง ทำให้ผู้คนบริเวณรอบๆหลับไปทั้งหมด แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่แม้สัตว์ประหลาดจะกินหน้ากากยาสลบเข้าไปแล้ว ตัวแก๊สยาสลบที่ถูกติดตั้งอยู่กับหน้ากาก ยังสามารถทำงานให้สัตว์ประหลาดหลับได้ ทีมซูเปอร์กัสจึงจัดงานเลี้ยงฉลองกับชาวบ้าน ก่อนที่จะนำสัตว์ประหลาดที่หลับอยู่เคลื่อนย้ายออกไปในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เนื่องจากสัตว์ประหลาดตื่นก่อนเวลาที่ทำการประเมินไว้ และสามารถดิ้นหลุดออกจากพันธนาการไปได้ และสัตว์ประหลาดได้ทำการเดินทางเข้าสู่ตัวเมือง เป้าหมายคือต้องการจะเล่นกับลูกบอลโฆษณาสีแดง ซึ่งเป็นสีที่มันชอบ หน่วยซูเปอร์กัสจึงได้ตัดสินใจยิงทำลายลูกบอลโฆษณา และทำการโจมตีขับไล่สัตว์ประหลาด ด้วยกระสุนยาสลบอีกครั้ง เพื่อที่ทำให้มันหลับอีกครั้งและไม่เข้าสู่ตัวเมือง ซึ่งอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ แต่ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการต้านฤทธิ์ยาสลบ จึงทำให้มันไม่ยอมหลับไป แต่ก็สะดุ้งจากการเจ็บที่โดนเข็มฉีดยาจิ้มก้น ทำให้มันวิ่งหนีไปยังทิศทางตรงข้ามแทน ซึ่งทางที่มันวิ่งไปนั้นยังมีด็อกเตอร์มุสตาฟาอาลีที่ยังหลับอยู่จากการได้ยินเสียงของมันเมื่อวาน เนื่องจากด็อกเตอร์ไม่ได้ใส่หูฟัง ขณะปฏิบัติการวางยาสลบบาออน จึงทำให้อาสึกะต้องรีบแปลงร่าง เพื่อออกไปหยุดยั้งเจ้าบาออน ก่อนที่จะไปเหยียบเต็นท์ของด็อกเตอร์ที่กำลังหลับอยู่ และได้เปลี่ยนร่างเป็นสตรองไทป์เพื่อที่จะใช้สีแดงของร่างนี้ทำการดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาดมานั่นเอง เมื่อดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาดบาออนมาได้แล้ว ตัวสัตว์ประหลาดก็พยายามตะครุบอุลตร้าแมนไดนาเล่น ซึ่งไดนานั้นก็พยายามทำการหลบหลีก เพื่อหาจังหวะจัดการสัตว์ประหลาดโดยไม่ทำให้บาดเจ็บมาก แต่ก็ติดปัญหาตรงที่ เมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดไม่สามารถจับอุลตร้าแมนไดนาได้ มันก็จะทำการร้อง และเสียงของมันก็จะทำให้อุลตร้าแมนไดนาหลับไป จนทำให้มันเข้ามาจับตัวได้ จนสุดท้ายอุลตร้าแมนไดนาต้องแปลงร่างเป็นไทป์ปกติ และทำการสร้างลูกบอลขนาดใหญ่สีแดง และส่งให้ลอยขึ้นไปบนฟ้า เพื่อล่อให้สัตว์ประหลาดตามไป ซึ่งตัวสัตว์ประหลาดมันก็ติดกับทำการกระโดดตามลูกบอลไป อุลตร้าแมนไดนาจึงอาศัยจังหวะนั้น ในการพาตัวของมันกลับออกไปยังอวกาศ โดยที่มีชาวบ้านบนหุบเขาร่วมทำการบอกลา เป็นอันจบตอนสำหรับบาออนไป ที่สำนักงานของหน่วยสคริปต์หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากสัตว์ประหลาด สมาชิกของหน่วยเริ่มหลงลืมเหตุการณ์เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ได้พบเจอมา เช่นรอยถลอกที่รถที่เกิดจากสัตว์ประหลาดโจมตีก็ได้หายไป คุณชูที่ได้รับบาดเจ็บที่แขนจากการโจมตีของสัตว์ประหลาดก็จำไม่ได้ว่าไปโดนสัตว์ประหลาดอะไรโจมตีมาและเกิดขึ้นเมื่อไหร่รวมถึงสายด่วนแจ้งเหตุสัตว์ประหลาดที่ปกติมักจะมีคนโทรเข้ามาแจ้งเรื่องอยู่เรื่อยๆก็ได้ขาดการติดต่อไปสมาชิกหน่วยจึงมีความรู้สึกว่าตัวตนของสัตว์ประหลาดค่อยๆจะหายไปจากโลกนี้หัวหน้าหน่วยสคริปต์ก็เลยมีความคิดว่าจะทำการยุบหน่วยสคริปต์เนื่องจากไม่มีสัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วและจะไปทำการเปิดร้านกาแฟเพื่อสานฝันของตัวเองในอดีตแทนยุบหน่วยอะไรกันเฮ้ยกูไม่ออกออกแล้วกูจะอะไรแดกขอโทษนะ พี่ไม่แคร์แต่พระเอกเนี่ยเดินมึนๆเข้ามา แล้วก็มาถามหาล่มเพราะดูเหมือนจะไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่หายไปล่มกูหายไปด้วยใครขโมยวะต้องเป็นใครสักคนในนี้แหละสารภาพมาเลยเร็วๆพระเอกก็เลยต้องไปซื้อร่มใหม่ที่ร้านขายของชำแต่ปรากฏว่าก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆเจ้าของร้านชำเองก็ไม่รู้จักร่มเมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึง สมาชิกหน่วยสคริปต์ได้เดินทางมาที่สำนักงานก็พบว่าสำนักงานของสคริปต์ได้ปิดตัวลงแล้วและก็ไปพบกับหัวหน้าหน่วย ที่ตอนนี้มาเปิดร้านกาแฟ โดยที่ไม่สามารถจำเรื่องราวของหน่วยสคริปต์ได้เลยแทนสมาชิกหน่วยจึงได้ออกมาคุยกันหน้าร้านถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น เรื่องราวของสัตว์ประหลาดที่ทุกคนต่างหลงลืมไป รวมถึงตัวตนของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่ฝนเองที่หายไปเช่นกันทำให้ร่มก็หายไปด้วยจึงได้ข้อสรุปว่านี่ต้องเป็นการโจมตีจากผู้รุกรานแน่นอน สมาชิกหน่วยจึงได้แยกย้ายกันออกไปเพื่อหาเบาะแสของเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นนี้พระเอกกับนางเอกได้เดินทางมายังโรงเรียนสอนวาดรูปที่พระเอกเคยเติบโตมา และเป็นที่แรกที่ได้วาดรูปสร้างจินตนาการซึ่งตอนนี้โรงเรียนนั้นก็ได้หายไปแล้ว และพระเอกก็จำไม่ได้ว่าวาดรูปอะไรไปเพราะหลังจากวาดเสร็จก็ได้เกิดฝนตกและล้างสีที่พระเอกวาดรูปไว้ไปกับฝนขณะที่กำลังเล่าเรื่องหม้อสาวอยู่นั่นเอง พระเอกก็ได้หันไปเห็น อารมณ์พระเอกก็คงจะประมาณนี้แหละคนบ้าคนบออะไรมายืนใส่หน้ากากกลางแจ้ง พอพระเอกคอหาคุณชูก็เลยมั่นใจเลยว่าต้องเกิดจากการโจมตีของผู้รุกรานแน่นอนแต่ปัญหาคือคุณชูก็ติดต่อหน่วยพิทักษ์โลกไม่ได้เพราะคุณชูเองก็จำไม่ได้ว่าสำนักงานของหน่วยพิทักษ์โลกอยู่ที่ไหน เนื่องจากความทรงจำเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนั้นก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน ทางด้านฝั่งพระเอกจึงได้ตัดสินใจตามชายสวมหน้ากากไปเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น หยุดก่อนมึงเป็นใครเนี่ย โคตรน่าสงสัยเลย พระเอกเนี่ยก็เลยเข้าไปถามเลยว่า เอ้ยคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย แต่ชายสวมหน้ากากกลับบอกให้พระเอกมองดูใต้เท้าของตัวเอง ซึ่งเมื่อพระเอกก้มลงไปมองก็เห็นว่า ตัวเองเนี่ยฉี่แตกว่ะลืมใส่แพมเพิร์ส เอาไปใช่ จริงๆแล้วคือชายสวมหน้ากากรู้ตัวจริงของพระเอกอยู่แล้วว่าเป็นอุลตร้าแมนและได้อธิบายให้พระเอกฟังว่าสถานที่ที่พระเอกยืนอยู่เมื่อก่อนนั้นก็เคยเป็นแม่น้ำแต่ตอนนี้แม่น้ำก็ได้หายไปเปรียบเหมือนความกังวลใจเรื่องสัตว์ประหลาดที่สร้างความทุกข์ให้กับคนในเมืองนี้หากทำให้ทุกคนลืมเรื่องเหล่านั้นได้ สิ่งนั้นก็จะหายไปจากโลกอย่างถาวร จากที่เขาเคยศึกษาการสร้างสวงสวรรค์ของอารยธรรมโบราณตัวเขาจึงมีเป้าหมายว่าจะกำจัดความทุกข์ของมนุษย์ออกไปโดยการลบสิ่งนั้นให้หายไปจากโลกนี้ ด้วยพลังของเสาหินปริศนา ซึ่งชายสวมหน้ากากเรียกว่าเสาคำจุน ก่อนที่จะว้าพระเอกขึ้นไปคุยกันบนเสา และอธิบายว่า ผู้ที่มองเห็นเสาค้ำจุน คือผู้ที่รู้ถึงตัวตนของมัน ซึ่งพระเอกนั้นมีพลังในการจินตนาการ จึงสามารถมองเห็นและรับรู้ถึงมันได้ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการสร้างสวงสวรรค์ ตามอุดมคติของชายสวมหน้ากาก ชายสวมหน้ากากจึงเชิญชวนให้พระเอกละทิ้งพลังนั้น และทิ้งตัวตนของตัวเองไปเหมือนกับเขาเพื่อสร้างสวงสวรรค์ให้เป็นจริงขึ้นมา ก่อนที่จะถอดหน้ากากแสดงใบหน้าที่แท้จริง จะบอกว่าไม่ใช้ Android ว่างั้น Apple เต็มหน้าขนาดนี้ใช้ iPhone แน่นอน แต่พระเอกเห็นแล้วมันก็ตกใจก็เลยถอยหลังจนตกจากเสาค้ำจุนไปและเมื่อพอจะแปลงร่างสีสันของที่แปลงร่างก็ได้หายไปและไม่สามารถแปลงร่างได้ทำให้พระเอกร่วงตกลงไปก่อนที่ภาพจะตัดและตื่นออกมาอีกทีเพราะว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่ในร้านกาแฟซึ่งก็หมายความว่า ตัวตนของพระเอกและอุลตร้าแมนอาร์กำลังถูกลบเลือนไปโดยที่ในร้านกาแฟก็มีชายสวมหน้ากากเข้ามานั่งเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ด้วยว่าแต่มาใส่หน้ากากแล้วมันจะกินกาแฟยังไงวะแต่พระเอกที่กำลังมึนงงกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปก็ได้เดินผ่านโรงเรียนสอนวาดรูปในสมัยเด็กอีกครั้ง และได้นำมือเข้าไปสัมผัสบริเวณนั้นก่อนที่จะนำมือมาดูอ้าว มือกูเป็นขี้กากนี่หว่า ไม่ใช่ พลังจินตนาการของพระเอกได้หลับไหลอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทำให้พระเอกได้รับพลังจินตนาการคืนมาอีกครั้งจากรูปวาดอุลตร้าแมนที่เคยวาดไว้ตอนสมัยเด็กๆและได้ทำการแปลงร่างออกไปสู้กับเสาค้ำจุน เมื่อทั้งสองได้ทำการเผชิญหน้ากันแล้วเสาค้ำจุนก็ได้เปล่งแสงที่ตาออกมา สร้างโดมออกมาครอบอุลตร้าแมนซึ่งโดมนี้สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าและลบเลือนตัวตนของสิ่งที่อยู่ในโดม สังเกตได้จากสีของอุลตร้าแมนที่ค่อยๆหายไปแต่อุลตร้าแมนอาร์คกลับสามารถสลัดกระแสไฟฟ้าที่พันธนาการตัวเองอยู่ในโดมออกได้อย่างง่ายดายและทำการปล่อยแสงทะลุโดมออกมา ยิงตรงไปสู่เสาค้ำจุนซึ่งเสาค้ำจุนนั้นก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกับลำแสงหยุดนิ่งเพื่อรับการโจมตีเข้ามาได้อย่างเต็มรูปแบบ ซะเมื่อไหร่ตายไหวควาย คือตายห่าเลย แล้วทำไมมึงไม่ลบ ถ้ามึงสู้ไม่ได้แล้วทำไมมึงไม่ลบ ยืนรับลำแสงโง่ๆแล้วก็ตายเลยว่ะ ก็ไม่แปลกใจที่อารยธรรมโบราณนี้จะล่มสลาย เพราะมันโง่อย่างนี้นี่เอง อุลตร้าแมนเนี่ยยังออกแรงไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ หลังจากเสาค้ำจุนได้ถูกทำลายไปแล้ว สีสันก็ได้กลับคืนสู่สิ่งต่างๆ ทำให้สภาพแวดล้อมกลับมาเป็นดังเดิม แต่อีกนัยหนึ่งก็หมายความว่าสิ่งไม่ดีต่างๆที่เสาค้ำจุนพยายามลบให้หายไป มันก็จะยังคงอยู่ และก็ต้องหาทางอยู่ร่วมและแก้ไขสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้นต่อไป ซึ่งหน่วยสคริปต์เองก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาจากสัตว์ประหลาดของเมืองนี้ แถมคุณชูเนี่ยก็ยังกลับมาเจ็บแขนอีกด้วย จากตอนแรกที่อาการเจ็บแขนหายไปพร้อมกับสัตว์ประหลาด เปรียบเหมือนการหนีปัญหา ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาเผชิญบาดแผลจากมันอยู่ดี แล้วก็ปิดฉากด้วยฝนที่ค่อยๆตกลงมา เป็นสัญญาณว่าเราอยู่ในโลกความจริง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาทั้งหลาย และเราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ เพื่อพบเจอกับสิ่งดีๆที่ยังรออยู่ เหมือนกับฟ้าหลังฝนนั่นเอง เปิดมาที่พี่น้องสองคนที่วางแผนกันออกไปล่าหนูนาและจับกบ ได้ออกเดินทางเข้าป่าไป แต่ไปไปมาๆเสือกหลงทาง แล้วก็ไปโผล่ยังเขตก่อสร้าง จนได้เจอกับไอเด็กเสื้อกล้ามคนหนึ่งที่มาเล่นซนแถวนั้นอยู่พอดี จึงได้พาพี่น้องสองคนเข้าไปดูยังรังลับของตัวเอง ที่อยู่ในหุบเขา โดยไอ้น้องเสื้อกล้ามเนี่ยมันก็จะมาเล่นแถวนี้อยู่เป็นประจำ และเก็บของแปลกที่เจอในระหว่างที่มีการก่อสร้าง มาสะสมไว้ในถ้ำนี้ แต่ในระหว่างที่ทั้งสามคนดูของสะสมอยู่นั่นเอง ภูเขาก็เกิดระเบิดขึ้น เนื่องจากมีการระเบิดพื้นที่เพื่อทำการก่อสร้าง ที่ดินบริเวณนี้ให้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรร แต่ก็เกิดความผิดปกติขึ้น ที่ความรุนแรงของการระเบิดนั้นมากกว่าที่คำนวณไว้มาก จนทำให้คนงานต้องรีบหนีตายกันยกใหญ่ ซึ่งแก๊งล่าหนูนาสามคนเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นพอดี ก็ได้เจอกับรูปปั้นอันหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาหลังจากการระเบิดภูเขา ไอ้น้องเสื้อกล้ามก็เลยทำการแลนสไลด์ลงไป เพื่อไปลองตบหัวรูปปั้นลองของซะหน่อย ว่าของมันจะแรงจริงหรือเปล่า แล้วก็หันหน้าออกไปดูไง ก็เจอว่าอุ๊ย มีบางอย่างแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ซึ่งทางหน่วยแซดเองก็จับความผิดปกติได้ จากแรงระเบิดที่เกิดขึ้น ก็เลยทำการจัดทีมงานออกมาดูซะหน่อย ว่าทำไมความรุนแรงของการระเบิดมันถึงมากขนาดนี้ ขณะเดียวกันแก๊งล่าหนูนาเนี่ยก็กำลังจะถูกจับลากไปส่งตำรวจ เพราะคิดว่าเป็นสาเหตุของการระเบิดที่รุนแรงกว่าปกติ แอบมาก่อวินาศกรรมอะไรเงี้ย แต่ก็ดีที่หน่วยแซดเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยได้ทัน แหมมีเส้นเจ้าหน้าที่รัฐมันก็ดีอย่างนี้แหละ ก่อนที่จะรวมตัวกันไปพูดคุยกับเจ้าของที่ดิน เรื่องความรุนแรงของการระเบิดที่ผิดปกติ แต่เจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ยอมให้ความร่วมมือ และไม่ให้ตรวจสอบในเขตที่ดินของตัวเอง แถมยังสั่งให้เร่งการก่อสร้างให้เร็วขึ้น เพื่อไม่ให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาจุนจ้าน ผลจากการก่อสร้างและแรงระเบิด ก็ทำให้รูปปั้นร่วงหล่นลงมาจากภูเขา และมายืนพ่นควันบารากูอยู่ที่ตีนเขา และก็ได้ฟังเรื่องราวจากน้องเสื้อกล้าม ที่ผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังมาว่า รูปปั้นอันนี้เป็นตัวแทนเทพเจ้าในท้องถิ่น ที่ปกปักรักษาภูเขาลูกนี้ การที่ถูกเคลื่อนย้ายตำแหน่งจากที่เดิมที่ท่านอยู่ จะต้องนำเรื่องไม่ดีมาแน่ๆ แต่เจ้าของที่ดินเนี่ยไม่สนว่ะ ที่ดินกู ของในนี้ก็ต้องเป็นของกู ก็เลยเก็บเอารูปปั้นไปเล่นบ้าน โดยตั้งประลัมพิธีให้อย่างหรูหรา แต่เมื่อตกดึก รูปปั้นก็ได้ส่งกระแสจิตออกไป ปัจวิ่ง หาแก๊งจับหนูนา เพื่อที่ต้องการจะสื่อสารว่า ตัวเองนั้นได้ทำการสะกดปีศาจตนหนึ่งอยู่ และให้เคลื่อนย้ายรูปปั้นกลับไปวางไว้ที่เดิม ก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายขึ้น ไอ้แก๊งจับหนูนาสามคนเนี่ยมันก็เลยเอาเรื่องไปเล่าให้หัวหน้าช่างก่อสร้างฟัง แต่เมื่อติดต่อไปหาเจ้าของที่ดินเพื่อที่จะย้ายรูปปั้นคืนไปไว้ที่เดิมนั้น กลับโดนปฏิเสธ เพราะเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นคนโลภมาก แล้วก็ไม่สนใจเรื่องงมงายแบบนี้ ต้องการจะเก็บสมบัติของเก่าไว้อยู่ที่ตัว มาฟงมาฝันอะไรย้ายรูปปั้นไร้สาระวู้จะไปกลัวอะไรสัตว์ประหลาดมันไม่ใช่พ่อกูนี่ พ่อก็เลยออกมาเลย ทลายหน้าผาออกมาเพื่อออกอาละวาดทำลายเขตก่อสร้าง ทำให้เหล่าคนงานและแก๊งหานูนาเนี่ยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดกันจ้าละวัน ส่วนเอ็นมาโก้นั้นก็ได้ออกอาละวาดเอาดาบไล่ฟัน พวกรถแล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ก่อนที่ทางหน่วยแซดจะนำเครื่องบินมาทำการโจมตีขับไล่ แต่ก็โดนตบร่วงไปอย่างง่ายๆไม่ได้มีน้ำยาอะไร ลำบากมาถึงแก๊งหาหนูนาที่ต้องรีบกลับไปเอารูปปั้นมาคืนที่เดิม เพื่อผนึกสัตว์ประหลาดอีกครั้ง แต่เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ไม่ยอมคืนว่ะ เพราะมันคนขี้งกจัดโลภมากด้วย ของกูกูก็ไม่คืนเว้ย ปล่อยพวกมึงตายไป สัตว์ประหลาดอาละวาดก็เป็นหน้าที่ของหน่วยแซดดิ ไปจัดการมันดิ วู้ไม่เรื่อง เจ้าของที่ดินมันก็ว่าเงี้ย เอ็นมาโก้เนี่ยก็เริ่มปล่อยหมอกพิษทำลายสิ่งแวดล้อมสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเรื่อยๆ หน่วยแซดที่พยายามหาวิธีกำจัดมัน ก็ได้ใช้แผนล่อให้มันไปเหยียบกับระเบิด แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะว่างบกองทัพเอาไปซื้อแต่ของกากๆ โคทาโร่เนี่ยก็เลยต้องรีบแปลงร่างเลยก่อนที่ พี เอ็ม สองจุดห้า จะเกินสองร้อย หรือทุกวันนี้มันเกินแล้ววะ ออกมายืนชูมือเรียกร้องความสนใจอยู่บนหน้าผา ก่อนที่จะรีบตีลังกาลงมาบนพื้น และปล่อยลำแสงใส่สัตว์ประหลาดอย่างรวดเร็ว หวังจะเผด็จศึกทำให้คลิปนี้จบเร็วขึ้น แต่เอ็นมาโก้เนี่ยมันก็เอาโล่รับไว้ได้ เพราะโล่เนี่ยตีบวกสิบ ไม่ออกจอเกาะตีไม่เข้า ส่วนทางเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยอมละ ที่จะให้นำรูปปั้นไปคืนที่เดิม เพราะกลัว พี เอ็ม สองจุดห้า มันแพร่กระจาย สัตว์ประหลาดมาเตะรถทำลายสิ่งก่อสร้างเนี่ยไม่กลัว กลัว พี เอ็ม สองจุดห้า จัด ใครอยู่เขตสีแดงก็ใส่หน้ากากกันด้วยนะครับ โป่งปอดเนี่ยพังหมด ทาโร่เนี่ยมันก็เริ่มสู้ยากแล้ว เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่ว ฟุ้งไปหมด เจ็บปอด หายใจไม่สะดวก ก่อนที่สัตว์ประหลาดเนี่ยจะทำการเผาป่าว่ะ จะไปปลูกอ้อยแล้วก็ทำไร่ข้าวโพดเพิ่มระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปอีก จนฟ้ามืดควันดำไปหมดทาโร่เนี่ยต้องลงไปนอนชักกระเดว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 พอใกล้มื้อเที่ยงเนี่ยไอ้สัตว์ประหลาดมันก็หิวสเต็กขึ้นมาก็เลยหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ฟันมาที่อุลตร้าแมนทาโร่โชะหัวเนี่ยปลิวไปเลยยาฮูใครเห็นก็ว่าตุยแต่ทันใดนั้นเนี่ยรูปปั้นจินโซก็เปล่งแสงออกมา พอแก๊งจับหนูนาเนี่ยสามารถที่จะนำรูปปั้นจินโซไปคืนไว้ที่เดิมที่ใช้ผนึกสัตว์ประหลาดได้ทันท่วงที ทำให้อุลตร้าแมนทาโร่ได้รับไอเทมเกาะเกิดแล้วก็ฟื้นขึ้นมาส่วนสัตว์ประหลาดนั้นก็โดนจินโซผนึกทำให้ไม่สามารถตอบโต้ได้ทาโร่ก็เลยชิงจังหวะนั้นใช้ไสยเวทย้อนกลับสีชาติส่งพลังคืนใส่เอ็นมาโก้จนหัวกระเด็นแล้วก็ตัวระเบิดตู้มกันเป็นโกคันและรูปปั้นจินโซเนี่ยก็เลยต้องอยู่ที่เดิมต่อไปเพื่อปกปักรักษาภูเขาแห่งนี้จากอะไรก็ไม่รู้เพราะเอ็นมาโก้มันก็ตายไปแล้วนี่หว่าส่วนในแก๊งล่าหนูนาเนี่ยก็ได้กลับไปล่าหนูนาจนเต็มคันรถแล้วก็เตรียมนำไปย่างขายข้างทางต่อไปพูดแล้วอยากลองกินสักครั้งเหมือนกันแซ่บๆก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปพากย์จาก Kaiju Profile ทั้งหมดห้าตอน ถ้าชอบมุกไหนอันไหนดูแล้วฮาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อแบ่งปันความฮากับคนอื่นๆด้วยล่ะสามารถไปติดตามคลิปเต็มได้ที่ลิงก์ใต้ description สำหรับวันนี้ ลาก่อนมาพ่อลาไปก่อน สวัสดีครับ